ข่าว ครูสอนตั้งการไล่ไต้เลยฮับสู้สืบสานป้ายม้อนตีจันจอมเมืองไทย ครูสอนใต้ก่อหนึ่งอันมาปืนเพสืบสอนปันตั้งการนกโตไล่แค้นไล่แล้วอีกเลยตั้งกาฟิงทุ่งใต้ตีในเมืองไทยในเลยฮับสู้ผู้สืบสานป้ายม้อนอันจันจอมหลงรัชพัฒเกียงใหม่เมืองไทยเขาคัดเลิกมอบอาปันในปางแก้วอันเฮ็ดสร้างกว่าตีห้องเฮียนจันจอมหลงรัชพัฒเกียงใหม่เมืองไทยในวันที่สามสิบเดือนธันวาคมปีสองพันสิบเก้านี้ ซื้อสู้ห้องว่าเพชรราชภัฏเพชรล้านนามีดีป่องว่าแสงราชภัฏแสงล้านนา สู้ในเยื่องอันตาเตยุกยองผู้สร้างลองเหยียนแงฟิงทุงผู้สืบปืนเพปิญญาตั้งหู้กวนวานผู้อันเฮ็ดเฮอกวนวันกวนเมืองไลมีสุนเข้าโฮมเปิ้ป้าซิมแป้งลองเหยียนแงฟิงทุงในเสจันจอมลงราชภัฏเกียงใหม่เมืองไทยไลคัดเลิกผู้อันกึ่งเถิกไลหับสู้รางวัลแสงราชภัฏแสงล้านนาอันว่านั่นมากูปีปี ปุนดาปีสองพันสิบเก้านี้ในผู้เลยหับสู้ตั้งเซงมีสิบก่อเนื่อนั่นเตมีคู่ปงสอนไผ่ตั้งกาไทยคู่สอนห้องเพลงความไทยปานเก่าคู่สอนอันเอาลินเผาเสเฮ็ดแคบแผ่นตามมุงหลังคาเฮิรนคู่สอนต่อยตึงเครื่องปานเก่าผู้อันแคกหางเหนือแผ่นเล็กคู่สอนอันเอาไม่ปกไม่หมองสารเครื่องเตอร์กูเซนอีกป้าตั้งคู่สอนตั้งกาไต้คู่สั่งคำจังหยอด คู่สั่งคำลัดแหนจุ่มหางเสียงใต้ว่าเนื้ออันไลหับสู้นั่นก้นไต้มีมันใจก็เหลียวก้วยหรือเสียนั่นเปิ้นเป็นก้นไทยมดเมื่อกาก่อนป่นมาสู้ในเขามอบปันก้นไทยก้วยปีในได้ก้นไต้หยานเมืองจึงหนังมันใจก็ไลหับสู้ในแหล่ส้มเซอเอากุ่งมนไลเปลี่ยนไต้ก่อนหนึ่งในเยา
ลองหับสู่ไปมันได้ ก็เบอร์ มันเป็น ลองการโตทบอันเหตุการณ์ใน ในตรงวงปลายปิญญา ของจันของเมืองไทยมาหึงยาว กว่าเนาะอ่าก็เบอร์ว่าแห้งอะไรกำในเฮาเลยเหตุการณ์มาเนี่ยอำว่าตีในห้องเฮียนเนี่ยอำนั้นว่าตีใน ชุมชนอำนั้นก็ตีในปอกในหยอบเขาเนี่ยอำนั้นในจันจอมละลายตีเนี่ยเนี่ยอ่ากับเลยเฮ็ดมาข้าวยำหึงเนาะแลอ่าเปิ้นก็หันว่าเออครูสั่งคำเนี่ยกึ่งหลีมี อ่ากึ่งหลีมอบปันอ่ากลุ่งมุนอันนึงเออไหนแหละเปิ้นก็เฮ็ดแห่งกลุ่งมุนอันไหนได้แต่อันเป็น รางวัลอันไหนได้สู้อันไหนได้อ่ามันจะเงินใจต้อง นะมันเป็นรองกลุ่งมุนแห่งอันไหนหนึ่งปีเนี่ยเขาได้เลือกสิบเกาะ
มันใจสืบลันในเทียงว่าสู้อันในย้อนเปิ้นเลยปืนเพปงสวนตั้งกาฟิงไงไต้มาเนื้อตงวงไทยเข้าตั้งหึงเลเปิ้นจังมอบปันเลยสู้ในมาก่อปุนด่ามั่นใจเตเลยสืบคัดเจอปืนเพเย็นแงฟิงทุ่งไต้กว่าเมื่อนาแทงในเยา
บ่ลาซื่อๆก็เจ้าย่องของกันอ่ะอืมเพราะเขา อ่าใกล้ว่าแต่สิว่าหนึ่งอ่าเป็นเป็นคู่เนี่ยเนี่ยข้อความมันว่าคู่ในเผอห้องอันตั้งเขาก็จะมคุกจะไร ลงเนาะเอ่อกุ้ยกะข้อความใต้อันหนึ่งได้อันอันอันดีว่าในอ่า ใต้ในพวกเลยกินผักอันใต้หุงเน้นแก่น่ะนะ น่ะเจ้าใจเนี่ยใต้อ่าเป็นคู่ในพวกเลยสอนลูกใต้ก็แก่หนาวพวกเลยสอนเป็นก้นใต้แก่หนาวมันเนี่ยอำเลยสอนก้นใต้ก็ย่าว่าอ่าข้อความมันว่าเป็นคู่ซ้ำ ข้อความมันว่าเป็นคู่ในสอนเพอก็ไรนะอ่าก็เมื่อจึงนั้นแหละอ่าอ่าเป็นเพอก็ย่าว่า อันเอากุ่งเอาหมุนขี่พันเอาเงากันได้ได้อำว่าเป็นปืนก็ย่าอำว่าเป็นเฮาก็ย่าไหนพอเฮาหันว่าก้นก้อนหนึ่งอ่าเฮ็ดลองตั้งหลีเอและเฮากึ่งเลียวกุ่งเอาหมุนมาเนในได้ได้อ่าก้นก็อันถูกไล่อ่ายุกยองเอากุ่งเอาหมุนได้ได้ เป็นเพอก็ย่าหูมีดักจมเชื่อ
คู่สั่งคำสร้างยอดในเป็นก้นจะตีเซเว่งเกียกแม่เมืองใต้ปอดห้อง เข้ามาเมืองไทยเลยเศร้าปีปลายเสตรงหนึ่งมาในตรงวงใต้ปืนเพตั้งกานกโตลายแค้นลายแล้วปันลูกเฮียนไทยแหล่ก้นหนุ่มใต้อันมามีเมืองไทยย่ามเหลียวเป็นคู่สอนตั้งกาฟิงทุ่งใต้อยู่ตีเงางุ่นเลียบเฮียนลองใต้อันมีปาเตอจั่นจอมก้นเมืองวิทยาลัยชุมชนเว้งเมฮองสอนเมืองไทยปอดห้องในค่ะอ้อ ข้าวยิงเสียงม่อนคืออ่านข่าวค่ะอ้อหมายสูงค่ะ